จะไปไหนคะ
โอ้ไปร้าน โลนาลิครับ
โลนาลิจะไปดูอะไรโลนาลิ
ใช่ มี ขน แล้วก็ เครื่องประดับเพชร
อ๋อโอเคเชิญค่ะ
มาแล้วมาทำอะไรครับ
มาดูกับด็อกเตอร์นั่นแหละค่ะมาดูของนี่แหละค่ะวันนี้จะ
ไม่ไม่เมื่อกี้เห็นมากับผู้ชาย
โอ้ยวันนี้จะมาจ่ายเป็นล้านอีกค่ะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ถึงแล้วครับร้านโลนาลินะครับ
ร้านโนราลิไทยค่ะ
เจอกัน อ๋อ นี่ลูกค้าที่ เอออันนี้เลือกนะ อันนี้ไม่ใช่เลือก แต่เนี่ยจะเอาไปอยู่ข้างบน มันจืดแล้วก็ขึ้นโดนไฟมันจะยิ่งจาง คุณบัวสรุปผลสั่งไปเท่าไหร่
สี่
เท่าไหร่นะ
สี่หมื่น
แต่บวกเมื่อกี้มันเกินอยู่นะ
เกินไปเท่าไหร่
เกินไปเยอะมาก สรุปว่า
ก็ต้องตามนั้นนะครับ
เส้นเท่าไหร่คะ เส้นเท่า
สองร้อยกว่าครับ
สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเท่าไหร่คะ
มันมีความยาวของมันอยู่
มันมีหลักฐานอยู่ กลางโพยก่อนสองร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบห้าครับ
สองร้อยหกสิบห้า
ครับ แล้วก็จะมีที่ชั่งกิโลมีเก้าพันกว่าบาท
ของไก่โต้งของไก่โต้ง
ของไก่โต้ง
โลโลละโลละเก้าเก้าพันกว่า
โลละ
แล้วก็จะมี
ต้องเอายาวสุดไง
ใช่ แล้วก็จะมีอันนี้ขนกระจอกเทศนี่สองหมื่นกว่ากว่าเส้นเป็น ที่คุณบัวสั่ง สั่งไปแล้ว
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พัน ก้านใช่สองหมื่นสี่พันก้าน แล้วไก่ต้มไม่กี่กิโลไม่รู้ ขนไก่บานนี่ก็อีกสองหมื่น
ค่ะ
มันต้องเอายาวสุด
ยาวสุดก็จะอยู่ประมาณเมตรกว่า
สิบ
เมตรสิบ พอเต้นแล้วมันคุณบัวบอกถ้าเต้นแล้วมันจะยึบยึบ
มันจะพลิ้ว
ยึบยึบ
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อหมอลำไมเกรียงไกรอิสะ เกรียงไกรอิสานศิลป์หมอลำไมชุมแพ บริหารงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุลค่ะ เจ้าของวิทยาลัย จี เทค ชุมแพวิทยาลัย พี เทค ภูเขียววิทยาลัยศรีบุญเรืองนะคะ ค่อยชม ค่อยชมนะพี่น้องปีหกแปด หกเก้าฤดูกาลหน้านะคะ ไม่ใช่ฤดูกาลที่จะถึงนะ ฤดูกาลหกแปด หกเก้านะคะเข้าสิเดผ้ากันเฮ็ดวง
นี่ครับ
ตั้งแต่ซื้อบ้านพักกะหะหาสิบหาล้านพี่น้องจ่ายเงินสด โอเคค่ะ เนี่ยขนไก่โต้งค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูขน ขนอะไรนะ ขนนอกขนนกกระจอกมาเดี๋ยวพาไปดูขนนอก
ค่ะ ไปดูขนนกกระจอกเทศด้วยค่ะ
ขนนกกระจอกที่เป็นสีม่วง นี่คือจะปิดอันนี้ครับที่มาสั่งนะครับสีม่วง
นี่แหละค่ะขนนกกระจอกเทศนี่แหละพี่น้องสี่หมื่น
สองหมื่นสี่
เออสองหมื่นสี่พันเส้น แล้วก็ขนไก่ฟ้าอีกสองหมื่นเส้น
เฮียกำลังดูราคาให้ <laughs> เฮียกำลังสั่ง
ส่งตรงจากเมืองจีนผ่านโรนาริไทยค่ะ
เฮีย
โอเคค่ะพี่น้อง รอติดตามเด้อหกแปดหกเก้ามีแน่นอนหมอลำใหญ่ วงการหมอลำสะเทือนแท้ค่ะเฮาเทียดแบกแนวมูนะคะ